นี่คือรายการ U Review เปิดมุมมองใหม่เลือกมหาวิทยาลัยด้วยข้อมูล รายการที่พาคุณผู้ชม น้องๆ และท่านผู้ปกครองไปเจาะลึกคณะสาขามหาวิทยาลัย เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจศึกษาต่อครับ วันนี้ผมมารีวิวสาขาที่เรียกว่าใหม่เอี่ยมเลยก็ว่าได้นะครับ สาขานี้เป็นสาขาเดิมที่ชื่อว่าเศรษฐศาสตร์ แต่วันนี้เศรษฐศาสตร์ไม่อยู่แค่เศรษฐศาสตร์ครับนำเศรษฐศาสตร์มาบวกกับนิเทศ เกิดเป็นสาขาใหม่ที่ชื่อว่าสาขาการสื่อสารเศรษฐกิจ สาขานี้จะเป็นอย่างไร ไปไปดูกันครับ น้องๆครับ ตอนนี้นี่ผมนั่งอยู่ที่ห้องสมุดนะครับ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับ วันนี้จะพาน้องๆมาทำความรู้จักกับสาขาใหม่ น้องๆที่สนใจด้านบริหาร ด้านเศรษฐศาสตร์ และนิเทศศาสตร์ต้องฟังให้ดี สาขานี้มีชื่อว่าสาขาวิชาการสื่อสารเศรษฐกิจ สาขานี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาพูดคุยกับทางอาจารย์อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงครับอาจารย์
สวัสดีลูก สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีผู้ปกครองด้วยค่ะ เผื่อกำลังดูกับลูกกับหลานอยู่นะคะ
ครับครับ
ค่ะ เอ่อ คือตัวดิฉันเองนั้นเป็นคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์นะคะ
ครับ
อาจารย์ของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต จริงๆแล้วเพิ่งมารับงานเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้เอง
อ๋อ ครับอาจารย์ครับ
นะคะ แล้วก็ที่มาเนี่ยเพราะเหตุที่ท่านอธิการบดีคือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรากรสามโคเศรษฐ์ท่านบอกว่าช่วยมาสร้างสิ่งใหม่ๆที่นี่หน่อยเถอะนะคะเพราะว่าท่านปรารภบอกว่าไม่รู้เป็นยังไงคณะนี้เนี่ยเด็กไปลือว่าเรียนแล้วยาก
ครับ อ๋อ ครับ
ก็เลยเรียนท่านผู้บริหารว่าควรจะทำหลักสูตรใหม่
ครับ
ที่ไม่ใช่เศรษฐศาสตร์เพียวๆ ไม่ใช่ทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์นะคะ
ครับ
ควรจะทำเป็น เอ่อ เป็นให้โอกาสให้น้องๆ ให้ผู้ปกครองเลือก เราก็เลยมามองดูว่าขณะนี้เนี่ยในโลกปัจจุบันนะคะอาจารย์
มีการเปลี่ยนแปลงนะครับอาจารย์
มันจะเป็นใช่เศรษฐกิจดิจิทัล
ครับ ครับ
กำลังมาแรงมาก แล้วมันจะเข้าอาเซียน เอ อี ซี ด้วย เพราะฉะนั้นสภาพแวดล้อมภายนอกประเทศเนี่ยรุมเข้ามาเนี่ยทำให้เราต้องคิดหลักสูตรใหม่
ครับอาจารย์ อืม
ดังนั้นหลักสูตรหนึ่งที่เรามองนะคะอาจารย์ก็คือหลักสูตรที่เป็น การสื่อสารเศรษฐกิจอย่างเวลาเราดูโทรทัศน์หรือเราดูหนังสือพิมพ์หรือเราดูคนเสนอข่าวเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
จะเห็นได้ว่า
เวลาเล่าแล้วงงฟังข่าวเศรษฐกิจบางทีฟังไม่รู้เรื่อง ว่าเขาพูดเรื่องอะไร
เพราะว่า
ค่าเงินบาทขึ้นค่าเงินบาทแล้วมันแล้วมันเกี่ยวข้องกับชีวิตฉันยังไง
ดังนั้นเราก็เลยมาคิดถึงศาสตร์ใหม่สาขาใหม่นะว่าเป็นไปได้ไหมที่เราอยากจะให้คนที่เกี่ยวข้องกับปัญหาทางเศรษฐกิจอยู่นะออกมาพูดปัญหาเศรษฐกิจให้ฟังแล้วเข้าใจได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเชื่อมเอาอีกศาสตร์หนึ่งได้ไหมที่เขารู้เรื่องการสื่อ
อื ม ศิลปะการสื่อสารก็คือนิเทศศาสตร์
ศิลปะการสื่อสารนิเทศศาสตร์ถูกต้องค่ะ
อ่ะแล้วอาจารย์กำลังจะบอกผมว่าตอนนี้เราเอานิเทศกับเศรษฐศาสตร์มาจับรวมกัน
ถูกค่ะเราเรียกพหุสาขาอาจารย์คะก็คือืมีสองศาสตร์ด้วยกันซึ่ง
อ มครับ
ตรงนี้เนี่ยณวันนี้เนี่ยนะคะที่อื่นๆไม่มีค่ะ
ครับ
ต่างประเทศก็ไม่มีการเปิดสอนเป็นหลักสูตรที่ท้าทายมากเพราะว่าหนึ่งน้องเรียนรายวิชาเนี่ยนะคะอยู่สามปีการศึกษานะคะ
อืมครับ
และให้ออกไปฝึกงานจริงที่เรียกว่าสหกิจศึกษาหนึ่งปี
เดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นอาจารย์กลับมาดูนิดนึงพอเอาเศรษฐกิจหรือเอาเศรษฐศาสตร์มาบวกกับนิเทศศาสตร์แล้วเนี่ย
ค่ะ
น้องๆที่จะจบไปเนี่ยงานจะเป็นยังไงอาจารย์
โอ้อาจารย์คะ เปิดทางเลือกให้เยอะมากคือไปอยู่ในกระทรวงเอาเอาเอาภาครัฐก่อน
ครับ
ห้ากระทรวงหลักๆของประเทศที่เป็นกระทรวงทางเศรษฐกิจนะคะรับไปเลยเรียกเศรษฐกรนะคะนอกจาก
ครับ ครับ อ๋อ
ห้ากระทรวงนี้ก็ยังมีกระทรวงอื่นๆที่จะต้องมีเศรษฐกรอยู่นะคะเพราะว่านักเศรษฐศาสตร์นั้นน่ะโดยหลักของการเรียนมาเนี่ยคือเพื่อที่จะให้เกิดการจัดสรรทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดใช่ไหมคะแล้วก็สนองความต้องการที่มีอย่างไม่จำกัดของมนุษย์เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า
ครับ ครับสูงสุดครับ
สายของเขาเนี่ยนะคะกว้างมากคือนอกจากจะเป็นนักเศรษฐศาสตร์เหมือนพี่ๆที่เรียนเศรษฐศาสตร์ทั่วไปแล้ว
อ๋อหมายความว่า จบมาเนี่ยงานด้านเศรษฐศาสตร์ทำได้แน่นอน
ทำได้แน่นอนทำได้แน่นอนค่ะนะคะซึ่งซึ่งหน่วยงานหลายแห่งทีเดียวรับปีหนึ่งเป็นหมื่นๆนะคะที่ถ้ารวมกันแล้วทั้งประเทศเลยนะคะ
อ๋อครับ ครับ ครับครับ
กับอีกส่วนหนึ่ง
ธนาคารพวกนี้ได้หมดนะฮะอาจารย์อาจารย์อืม
ได้หมดเลยตลาดหลักทรัพย์
ครับ
ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งเลยนะคะกระทรวงกรมกองได้หมดเลยเอกชนเองไม่ว่าจะเป็นผู้วิเคราะห์
ครับ ครับ อ๋อนักวิเคราะห์
หลักทรัพย์การการเงินอะไรทั้งหลายได้หมดเลยค่ะอาจารย์คะตรงนี้เนี่ยกว้างมากทีนี้พอเวลาน้องมาเรียนการสื่อสารเศรษฐกิจกับเรานั้นเนี่ยน้องสามารถจะเข้าไปทำงานที่เป็นผู้ประกาศเอาหน้า
ที่ปรึกษาต่างๆอืมครับ ครับ อ๋อโอเคแล้วครับตอนนี้เริ่มเริ่มเอาเอาเศรษฐศาสตร์มาบวกกับนิเทศศาสตร์ละ
หน้าจอเลยนะ กับนิเทศศาสตร์แล้วนะคะตรงนี้
อ่างั้นงานที่หลับตาคิดถึงนิเทศศาสตร์เห็นคนนี้ปรากฏขึ้นมา
ก่อนที่จะมาปรากฏอยู่ในช่องทีวีนะอาจารย์นะเขาต้องทำงานมาก่อนหน้านี้ถูกไหมอ่าเช่นเขาต้องเป็นเขาออกไปหาข่าวนะคะร่วมกับพี่ๆน้องๆอะไรแล้วแต่เนี่ยแล้วกลับมาเขียนข่าววิเคราะห์ข่าวนะคะเพราะฉะนั้นเขาทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง
ครับ ครับ แสดงว่าคนที่ทำอ่าเป็นนักวิเคราะห์เศรษฐกิจตอนเนี้ย
ค่ะ
สสมมุติว่าเขาไม่ได้จบเศรษฐศาสตร์มาเขาต้องเรียนรู้เองอย่างหนักเลยใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ เยอะมากเลยที่อย่างอาจารย์กิ่งยกตัวอย่างว่า วันนี้ข่าวออกมาว่าค่าเงินบาทยิ่งอ่อนค่าลงเรื่อยๆคนที่เป็นเศรษฐศาสตร์จะเข้าใจทันทีเลยว่าอ๋อ
ครับ
มันกำลังจะเกิดอะไรขึ้น ผลกระทบคืออะไร
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นน้องที่มาเรียนกับเราเนี่ยนะคะ
ครับ
เราให้พื้นฐาน เราให้เครื่องมือ หนึ่งในสามของรายวิชาเนี่ยน้องเรียนทางด้านเศรษฐศาสตร์นะคะ
ครับอาจารย์
หนึ่งในสามเรียนทางนิเทศศาสตร์ และหนึ่งในสามก็เป็นวิชาพื้นฐานที่เรียกว่า Gen เอ็ด ก็คืออย่างเช่น วิทยาศาสตร์ทั่วไปซึ่ง ในแง่ของหลักสูตรเนี่ยนะคะ เวลาออกแบบมาเนี่ยก็จะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หน่วยกิตนะคะ
ครับ
แปลงเป็นจำนวนวิชาก็ประมาณ สี่สิบห้า วิชา
ครับ
นั่นคือน้องเรียนเศรษฐศาสตร์ สิบห้า ตัว
ครับ
นะคะ เรียนนิเทศศาสตร์ สิบห้า ตัวแล้วก็เรียน Gen เอ็ด
อืม
อยู่ สิบ แล้วก็นอกนั้นเป็นวิชาเลือกเสรีค่ะ ตรงนี้
ที่สำคัญอย่างหนึ่งที่อาจารย์บอกผมก็คือว่าเน้นปฏิบัติเป็นปีเลยใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ ถูกต้องให้ฝึกงานค่ะ เรียกว่าสหกิจศึกษาค่ะอาจารย์ค่ะ
อืม
ตรงนี้เนี่ยเรามีความพร้อมค่อนข้างสูง
ครับ
เนื่องจากเราจะไปอิงกับคณะนิเทศศาสตร์ ซึ่งเป็นสายวิชาชีพ เวลาน้องจบจากหลักสูตรอันนี้แล้วเนี่ยเขาก็จะมีโอกาสไปสอบเป็นผู้ประกาศข่าวเป็นอะไรทั้งหลายเนี่ยโดยคณะนิเทศศาสตร์เป็นคนให้บริการ
อา ครับ ครับแสดงว่าหลังจากที่เขาเรียนเศรษฐศาสตร์แล้วนอกจากจะไปทำงานด้านเศรษฐศาสตร์ที่เราพูดถึงตะกี้
ค่ะ
ก็จะสามารถเข้าไปสู่วงการบันเทิงหรือสื่อสารมวลชน
ได้เลยค่ะ
เป็นสื่อเป็นนักข่าวด้านเศรษฐกิจ
ค่ะ เป็นนักข่าวได้เลยค่ะ
อ๋ออยู่ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังได้หมดเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะ และตอนนี้เรามีทีวีเยอะอาจารย์เห็นไหมคะทีวีเรามีพวกดิจิทัลเยอะมาก
ครับครับ และที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดเราพูดถึงเศรษฐกิจได้ดี
ค่ะ
รากหญ้าเข้าใจประชาชนเข้าใจ
ค่ะ
เอสอีเข้าใจเนี่ย
ถูกต้อง ใช่
ทำให้องค์ความรู้
อือฮึ
ที่เป็นวิชาการเนี่ย
ค่ะ
ถ่ายทอดลงไปได้ดีขึ้น
มาถ่ายทอดได้เร็วมาก
แบบนี้เนี่ย น้องน่าจะมีบุคลิกแบบไหนอาจารย์ เออถึงจะเหมาะกับ
บุคลิกเหรอคะอาจารย์คะ
สาขาของเราครับเรื่องของการสื่อสารเศรษฐกิจ
คิดคิดว่าต้องมีสองด้านบวกกันเนาะ
ครับ
ก็คือว่ามีทักษะทางด้านคณิตศาสตร์นะคะ
ครับ
สถิติพวกนี้นะคะ เพราะว่าต้องสามารถอ่านตัวเลขแล้วเข้าใจ เห็นปั๊บแปลความได้
ครับ
ถ้าถามว่าเด็กเศรษฐศาสตร์เนี่ยควรจะจบสายวิทยาศาสตร์ศิลป์ตอบว่าได้ทั้งสองสาย ทางด้านภาษาเรียนได้ไหมเรียนได้ แต่อาจจะต้องมาออกแรงมากหน่อยทีนี้อีกส่วนที่ที่ที่จะต้องมีก็คือว่าทางด้านการการแสดงออกค่ะ
อืม
น้องต้องมีบุคลิกภาพที่ดี
ถ้าผมจะสรุปก็คือว่าน้องคนไหนที่ชอบเศรษฐศาสตร์หรือด้านเศรษฐกิจ
ค่ะ ค่ะ
แล้วชอบสื่อสารชอบ present ก็คือตรงละ
ต้องตรงแล้ว
กับอีกกลุ่มหนึ่งคนที่ชอบการสื่อสาร
อืม ค่ะ
อยากจะเป็นพิธีกรอยากจะเป็นทำงานโทรทัศน์ใช่ไหมฮะทำงานสื่อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่อยากต้องการของเออเป็นหรือคอนเทนต์ที่เจ๋งๆ
อา ค่ะ
ก็มา บวกกับเศรษฐศาสตร์
ค่ะ จะได้เลย
เข้าไปใส่ทำให้เราเป็นนิเทศศาสตร์ที่ต่างจากคนอื่น
ถูกต้องค่ะ
อ
ตรงนี้เนี่ยนะคะอาจารย์
ืม
มันเป็นเหมือนกับ two in one
ครับ
พูดจริงๆแล้วคือสอง สอง มีหนึ่งคนเนี่ยแต่ได้สองด้านซึ่ง
ครับ
ซึ่ง เอ่อ เน้นมองว่าในโลกปัจจุบันนี้เนี่ยเราไม่ควรจะรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งเพียงด้านเดียว
ครับ
นะคะ ทำให้เราแคบแล้วปรับตัวยากเพราะฉะนั้น
ครับ
คิดว่าพหุสาขาวิชา อย่างการสื่อสารเศรษฐกิจเนี่ยนะคะน่าจะตอบโจทย์ของประเทศชาติได้ส่วนหนึ่ง
พูดได้ว่าสาขานี้ตรงกับเทรนด์ตลาด
เทรนด์ตลาดค่ะอาจารย์ค่ะ
ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นแม้ทั้งทั้งโลกและก็ประเทศที่จะเกิดขึ้นด้วยนะฮะอาจารย์
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดน้องๆสนใจที่อาจารย์พูดตะกี้คือติดตามข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์ของสาขา
ค่ะ ได้ค่ะเอาเบอร์คณบดีไปด้วยนะคะ
แล้ว อ๋อแล้วครับอาจารย์โอเคอาจารย์บอกได้เลยครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ เอ่อเตรียมจดนะคะเด็กๆคุณพ่อคุณแม่
ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ แปด สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์นะคะคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ค่ะ
ครับโอ้โห นะครับน้องๆวันนี้อาจารย์เรนูน่ารักมากนะท่านคณบดียินดีรับข้อมูลนะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอาจารย์เก่งค่ะยินดีค่ะ
นะครับท่านผู้ปกครองโทรมาสอบถาม
ค่ะโทรมาได้เลยโทรมาได้เลยจะยินดีตอบคำถามตรงนี้
อ๋อว่าเฮ้ยมันเพิ่งเนื่องจากเป็นสาขาใหม่นะฮะกังวลใจหรือยังไงก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามอาจารย์ได้
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเรื่องตกงานไม่มีนะคะรับประกันได้เลยเด็กเศรษฐศาสตร์ปกติไม่ตกงานนะคะ
ครับ อืม ยิ่งถ้ารวมกับนิเทศศาสตร์ด้วยนี่ก็น่าจะน่าจะต้องเป็นที่ต้องการตัวอย่างมากเลยนะครับ
ถูกต้องถูกต้องค่ะ ค่ะ ค่ะตรงนี้เนี่ยค่ะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับไว้มีโอกาสพูดคุยกันใหม่ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับน้องๆครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่ๆคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับข้างๆผมคือพี่ไหเหวินพี่สุแล้วก็พี่เจมส์นะครับจบจากที่ไหนบ้างครับไหเหวินจบที่ไหนมานะฮะ
ผมเรียนจากจบมาจากหาดใหญ่ครับวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ครับ
อ๋อจบด้าน
เป็นปวช
ปวชมาเฮ้ยจบปวชมาแล้วทำไมสนใจมาเรียนเศรษฐศาสตร์ละ
ใช่ครับ คือจริงๆแล้วต้องยอมรับว่าเป็นคนที่ไม่ได้ชอบพวกงานด้านปวชหรือพวกสายช่างเลยครับ
อ่าฮะ
พอปีสามผมก็คิดแล้วว่าผมต้องหาอะไรที่เป็นตัวเราแล้วก็ค้นหาไปค้นหามาแล้วเจอครับว่าจริงๆเราชอบการเรียนเศรษฐศาสตร์ครับ
ครับ แล้วพอมาเรียนเศรษฐศาสตร์แล้วมันใช่ไหม
ยิ่งใช่เลยครับยิ่งค้นพบเลยว่าโอ้โหเศรษฐศาสตร์นี้แมทกับตัวเรามาก
มาที่สุบ้างครับ ทำไมถึงเลือกเรียนเศรษฐศาสตร์ครับ
คือก่อนอื่นเลยตอนมปลายอะค่ะอาจารย์จะสอนเศรษฐศาสตร์แล้วทีนี้เพื่อนในห้องจะไม่เข้าใจเลยแต่กลายเป็นว่าเอ่อเราเข้าใจนะคะเราก็ไปสอนให้เพื่อนแล้วส่วนตัวคือเศรษฐศาสตร์มันอยู่ใกล้ตัวมากค่ะคืออ่าเราหยิบเงินแล้วเราก็ต้องใช้แล้วเราก็ต้องวางแผนแล้ววันหนึ่งเนี่ยร้อยหนึ่งเราซื้ออะไรได้บ้างเอาไปลงทุนอะไรบ้างคือมันอยู่ใกล้ตัวมากค่ะแล้วเศรษฐศาสตร์สอนให้เราใช้สิ่งที่เรามีจำกัดเนี่ยใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ครับ เจมส์เป็นไงฮะเจมส์จบมัธยมมาตอนนั้นเรียนสายอะไรครับ
ใช่ครับ ตอนนั้นเรียนสายศิลป์คำนวณครับ
อืมแล้วทำไมถึงเลือกเศรษฐศาสตร์ล่ะครับ
ผมมีอาจารย์ท่านหนึ่งครับเขาบอกว่าวิชาเศรษฐศาสตร์เนี่ยในคณะเศรษฐศาสตร์ที่ผมเรียนเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากคือสายเนี่ยไม่ไหวแน่ๆผมจึงจึงมีความรู้สึกว่าไม่จริงอย่างที่อาจารย์พูดหรือเปล่า
หมายความว่าความคิดเดิมๆจากหลายคนคิดว่าเศรษฐศาสตร์เนี่ยยากมาก
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแต่เราเฮ้ยมันมันจริงเหรอคือเกิด
ใช่
question ตั้งโจทย์เสร็จปุ๊บหาคำตอบแล้วเป็นไงฮะ
ผมคิดว่าไม่ยากครับ
ปีหนึ่งอ่ะให้เล่าหนึ่งปีหนึ่งเรียนอะไรบ้างปีหนึ่งอ่ะสุสุ
ปีหนึ่งนะคะก็จะเรียนจุลภาคมหภาคเบื้องต้นแล้วก็วิชาพื้นฐานในในมหาลัยนะคะซึ่งวิทยาศาสตร์ภาษาไทยนะคะซึ่งปีหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวหลักเลยที่จะมีจุลภาคกับมหภาคซึ่งสนุกมากอาจารย์จะสอนว่าให้เราแบบตื่นตัวตลอดเวลามี
ครับ
ใช่
อาการ active ตลอดเวลาทุกคนต้องแบบตอบคำถามอาจารย์จะถามถ้าใครนิ่งนะอาจารย์ถามแหละคือเหมือนเป็นการสอนแบบว่าเอาสไตล์ที่แบบว่าคือทุกคนต้องออกมาพูดนะทุกคนต้องแสดงออก
แล้วก็ฝึกการสื่อสารของเราไปในตัวด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
แสดงว่า เศรษฐศาสตร์จุลภาคหรือมหาภาคเปลี่ยนไปละจากที่เคยเรียน
ครับ
เจมส์อันนี้ปีหนึ่งไปละพื้นฐานปีสองเจมส์ยังจำได้ไหมฮะ
ปีสองนี่คือแบบว่าเรียนแบบลึกจากปีหนึ่งก็คือว่าจากเดิมก็จะเรียนพวกจุลภาคหนึ่งใช่ไหมครับก็นี่ก็จะเป็นจุลภาคสองมหาภาคสองแล้วก็จะมีการลงในเรื่องของ
ครับ ครับ อืม
math มากขึ้นครับ
หมายถึงว่าเริ่มเข้าสู่ตัวเลขละ
ใช่
เริ่มเอาคณิตศาสตร์มาให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นอ่ะปีสามปีสาม
ปีสามปีสามนี้ถือว่าเป็นเข้มข้นในด้านของเศรษฐศาสตร์เลยครับก็คือ
ครับ
จะเน้นมากในตัววิชาเอ่อ พูดง่ายคือเจาะลึกลงไปยิ่งกว่าปีสองอีกครับ
มีแบ่งสายกันไหมฮะหรือว่าจริงๆเรียนเรียนเรียนเหมือนกันหมดเลย
คือ ที่นี่เราไม่มีสาขาครับมีแต่คณะเศรษฐศาสตร์แต่ว่าเรามีเลือกเป็น
ครับ
minor ได้ครับอย่างเช่นอย่างพี่เจมส์ก็เลือกเป็น
อ๋อ ครับ
finance ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แสดงว่าอย่างนี้เนี่ยต้องวางแผนอนาคตต่อไว้แล้วล่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
ว่าตอนจบเนี่ยจะทำงานด้านไหนกะจะต่อยังไงครับวางแผนอนาคตต่อตัวยังไงฮะตอนจบ
เอ่อกะว่าจะศึกษาเกี่ยวกับ finance มากขึ้นก็คือว่าจะไปเรียนต่อโทครับ
ครับครับ นี่เขาไปการเงิน
ผมชอบเรื่อง
ครับ
เหมือนตลาดตลาดหุ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเข้าภาคการเงินครับ
สุดแล้วครับ
ก็วางแผนอนาคตไว้แล้วค่ะ คือตอนนี้นะคะก็วางแผนว่าจะเปิดร้านร้านอาหาร คือเศรษฐศาสตร์สามารถเอามาเรื่องต้นทุนได้ค่ะนำสิ่งที่เรียนนะคะมาจัดการอยู่เพราะว่ามันต้องเอามาประหยัดต้นทุนก็คือวางแผนชอบค้าขายอะค่ะอยากจะทำธุรกิจ
อ๋อครับ แสดงว่าการเรียนเศรษฐศาสตร์นอกจากจะไปทำงานสายด้านการเงินโตทางนี้ละอย่างที่เราสองคนก็สามารถเอาไปประยุกต์กับการเป็นผู้ประกอบการอย่างอื่นเสริมเพิ่มเติมไปด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะครับ ปีสี่ต้องไปฝึกงานอะไรยังไงบ้างฮะหรือว่าครับในส่วนของสาขาเราเอง
ก็จริงๆทางคณะไม่ได้มีบังคับบังคับฝึกครับแต่ว่าถ้านักศึกษาซึ่งควรจะฝึกครับก็สามารถยื่นฝึกงานได้ครับช่วงซัมเมอร์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ น้องๆดูอยู่ครับตอนนี้นะฮะหลายคนเนี่ยก็แบบ ถามกันมาเยอะในกลุ่มนี้แล้วจบมาทำอะไรบ้างนี่เห็นตัวอย่างแล้วนะครับว่าเขามีแนวทางที่ชัดเจนพอสมควรเลย ปิดท้าย บอกอะไรน้องหน่อยสิในคณะที่เรานะใกล้จบแล้ว
ครับที่สุด
นะครับน้องๆกำลังเลือกคณะเอาเอาให้สุก่อนให้สุก่อน
ครับสุดแล้วครับ
ก็สำหรับน้องๆนะคะที่ยังมองไม่เห็นตัวเอง ยังไม่รู้ว่าตัวเองอยากเป็นอะไรนะคะ
ครับ
ก็ดูเรื่องความชอบของตัวเอง แล้วก็หาสายงานที่เราอยากอยากจะไปเรียนแล้วก็ไปเลือกเรียนตัวนั้นนะคะ ก็อยากให้น้องๆเนี่ยถามตัวเองให้เจอว่าเราเนี่ยชอบอะไรจริงๆ แล้วเราจะเรียนอย่างได้อย่างสนุกนะคะ แล้วก็ไม่เครียดต่อการเรียนค่ะ
เจมส์สังเกตดูเจมส์เป็นคนหนึ่งที่ผมว่าดีมากเลยที่ดมกลิ่นตัวเองตลอดเวลานะครับดมกลิ่นว่าฉันชอบอะไรฉันเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะฮะซึ่งจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่ดีมากเลย แต่ที่ผมจะถามเจมส์ก็คืออยากให้เจมส์บอกหนึ่งสี่ปีที่ผ่านมาเคล็ดลับของเจมส์เองในการเรียนให้จบอย่างนี้ละกัน
อ๋อได้ครับ
เออเออเชิญครับ
ก็คือว่าอย่างแรกนะครับก็อยากจะฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเรียนเนี่ยเราควรจะตั้งคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่เรียนก่อนครับว่า
ครับ ครับ
เราเรียนไปแล้วเราได้อะไรก่อนเราเรียนเศรษฐศาสตร์นะเพราะอะไรเพราะเราอยากรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์ต่างๆผมคิดว่าการตั้งคำถามเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีครับก็คือผมอยากจะฝากน้องๆว่า
ครับ
คำถามเนี่ยตั้งไปเถอะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ส่งผลกับเราในปัจจุบันอนาคตแน่นอนครับ
ผมมักจะบอกน้องๆเสมอนะครับบอกว่านะครับคำถามที่ดีมีค่ามากกว่าคำตอบนะฮะโอ้เยี่ยมมากเลยครับในฐานะที่เป็นนักกิจกรรมนะครับเป็นประธานต่างๆด้วย
ใช่ครับ ครับ
เรียนไปด้วยทำกิจกรรมไปด้วยเนี่ยไหวไหมมีเคล็ดลับยังไงบ้างครับ
คือเราต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นเป็นสองเท่าครับถ้าเรา มาทำให้กิจกรรมด้วยแล้วก็เรียนด้วยก็ไม่อยากจะให้ทิ้งการเรียนซะทีเดียวถึงกิจกรรมมันจะสอนให้เราทำงานเป็นก็จริงแต่ว่าการเรียนก็เป็นเรื่องสำคัญครับ
ครับ พี่สุบอกว่านะครับหาตัวเองให้เจอเรียนเรียนที่ชอบที่ใช่จะโดนมากๆเลย พี่เจมส์บอกว่าครับหมั่นตั้งคำถามให้กับตัวเองอย่างสม่ำเสมอ จะประสบความสำเร็จในการเรียนสุดท้ายแบ่งเวลาให้ดีนะครับนะยังไงการเรียนมากิจกรรมมาบวกเพิ่มเสริมก็จะมีโอกาสสำเร็จได้
ครับ ครับ ครับผม
ขอบคุณทั้งสามมากครับมีโอกาสเจอกันใหม่ครับครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับพี่เฟิร์นนะครับ พี่ที่มีโอกาสไปฝึกงานที่ประเทศมาเลเซียเล่าเรื่องให้ฟังนิดนึงไปฝึกงานที่มาเลเซียเนี่ยไป ฝึกเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างครับ
มีโอกาสได้ไปสองเดือน
ครับ
ด้วยจำนวนเดือนมันน้อยเขาก็เลยให้แบบว่าหนึ่งเดือนได้อยู่อ่าพาณิชย์
ครับ
และอีกหนึ่งเดือนได้อยู่ฝ่าย research ค่ะ
อ๋อที่ไปนี่คือไปฝึกตรงจุดไหนครับ
สถานทูตไทยในมาเลเซียค่ะมีแบบกระทรวงการคลังกระทรวงอ่าพาณิชย์
ครับ
มีแรงงานมีกงสุลเนี่ยค่ะ
ไปฝึกงานไปฝึกอะไรบ้าง
เดือนแรกอยู่พาณิชย์ค่ะแล้วก็มีโอกาสได้รับโทรศัพท์
การทำงานในองค์กร
ค่ะ
แบบที่มาเลเซีย
ค่ะ
กับทำเราเห็นเหมือนที่ในประเทศเรามันต่างกันยังไงบ้าง
หนูคิดว่าต่างมากนะคะ
อ๋อฮะ
<laughs> ของเขาคือเขาจริงจังเขาทำงานคือทำจริงๆอะค่ะ
ได้มีโอกาสทำงานกับชาวต่างชาติเพิ่มเติมด้วยอ้าวอ่าเดือนเดือนที่สองไปทำอะไรครับ
ค่ะ อยู่ฝ่าย research ค่ะ
ครับ
เอ่อพวกสืบค้นข้อมูลรับงานจากท่านทูตหรือว่าเอ่อพี่คนอื่นที่อยู่ฝ่ายทางการศึกษาแล้วก็มีได้ออกพื้นที่ไปหาเอ่อโรงเรียนต่างๆที่แบบว่าเด็กไทยได้ไปเรียนที่นั่นเหมือนกับทางมาเลเซียค่ะได้มอบทุนอ่าให้เด็กไทยสามจังหวัดให้ไปเรียนให้ไปเรียนที่นั่นอย่างเงี้ยค่ะได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยม
อืม ครับ ครับ กลับมาอ่ะ สรุปให้ฟังนิดนึงสิ่งที่ได้รับจากการไปฝึกงานครั้งนี้ครับ
เหมือนมันมีแรงกระตุ้นทำให้เราแบบต้องพัฒนาตัวเองต้องทำอย่างงู้นต้องทำอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะความคิดเราแบบแต่ก่อนคือแบบเด็กน้อยมากพอกลับมาคือแบบคิดที่อยากแบบอยากจะหาข้อมูลให้ตัวเองอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืมฝากถึงน้องๆนิดหนึ่งสิว่าระหว่างเรียนเนี่ยเราควรอย่างเงี้ยประสบการณ์ที่เราเจอเนี่ยนะครับมันมันดีอะไรยังไงแนะนำน้องนิดหนึ่งครับว่าระหว่างเรียนเขาควรจะต้องทำอะไรบ้างอืม
สำหรับพี่เหรอสำหรับพี่การเรียนมันเป็นแค่ เขาเรียก มันก็ส่วนหนึ่งเนาะ
อ่าฮะ
ถ้าเกิดเรารู้ทริคของมันจริงๆมันคือมันเป็นทริคเล็กๆสำหรับการเรียนแต่สำหรับเอ่อการที่เราเอ่อสำหรับพี่สำหรับ ออกไปข้างนอกมันคือมันแบบมันได้เปิดโลกแล้วคือเศรษฐศาสตร์มันก็แบบมันเป็นที่อะไรที่อยู่รอบตัวเราอยู่แล้วพอออกไปเราก็ได้เห็นนู่นได้เห็นนี่อะไรเงี้ยค่ะเยอะแยะสามารถวิเคราะห์ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ หมายความว่าประโยชน์อย่างมากๆเลยจากการที่ไป ไปดูงานหรือฝึกงานเนี่ย
ค่ะ
นอกเหนือจากว่าได้ความรู้ในขั้นตอนงานแล้ว
ค่ะ
ยังเกิดแรงบันดาลใจแล้วก็แนวคิดใหม่ๆมาด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับน้องๆครับนี่เป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนะครับของรุ่นพี่พวกเราที่มีโอกาสทำงานไปด้วย
ค่ะ
ฉันฝากทุกคนเสมอครับว่าเป็นนักศึกษาหรือเป็นนักเรียนอยู่ตอนนี้อย่าหยุดที่จะฝึกตัวเองด้วยนะครับลองหางานทำดูก็จะมีโอกาสที่จะเข้ามามากกว่า
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณเฟิร์นมากครับมีโอกาสพูดคุยกันใหม่ครับเฟิร์นครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบ
โลกเปลี่ยนงานเปลี่ยนครับน้องๆตัวน้องๆเองก็ต้องพร้อมสู่การเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกันนะครับ ต้องขอบคุณทางมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเป็นอย่างมากที่ให้โอกาสเรามารีวิวในวันนี้ น้องๆสามารถติดตามการรีวิวสาขาอื่นๆได้ทางเว็บไซต์ admission premium dot com ครับ วันนี้มีความสุขกับการเรียนรู้สวัสดีครับ